โอ้
ครับผม จุดตัดทางรถไฟสุราษฎร์นะคะอำเภอพุนพินนะคะ เดี๋ยวรถไฟกำลังจะออกจากสถานีแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่ง
แม่ เร็ว นี่ไง
ไม้กั้นลงแล้วนะคะ
ใช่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 
กดแล้วกดแล้ว โอ้ปิดแล้วนะคะ
ว้าว
รถไฟกำลังจะออกสสถานีสุราษฎร์นะคะ
ว้าว
ว้าวดีใจดีใจ
มาแล้ว
นู่นไฟแดงมาแล้วค่ะ อ่า นู่นไง เปิดจากอะไรนะ
แอนซัม
แมงซ่อมเหรอ
กรุงเทพหัวหินแม่
ไม่ใช่ ชุมพรหาดใหญ่
ใช่
นี่มาแล้วนะคะ โอ้โห ไฟแดงมาเลยนะคะ โอ้ นี่มี พนักงานนะคะกำลัง มาโบกนะคะ โอ้ไม้กั้นปิดแล้ว
แม่เราไปยืนดีไหม
ตรงนี้แหละลูกเพราะว่าตรงนู้นมันใกล้เกินอันตรายนะคะ เราต้อง
แม่นั่งเก้าอี้ไหม
เด็กๆต้องห่างรถไฟไว้นะคะ อ่า นี่ไง นี่ไงมาแล้ว
นี่ไงมาทางนี้มาทางนี้
โอ้โห มาช้าๆ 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 มาช้าๆนะคะ โอ้ แจง แจง
มาแล้ว
เขาเขาลากไม่ไหวหรือเปล่าพี่เจ
ลากไว้
ทำไมเขามาช้า
นี่ไง สี
ทำไมเขามาช้า
่ สี่สองหนึ่งศูนย์ไม่ใช่สี่
สี่สองหนึ่งสาม
สี่สองหนึ่งสาม
สี่สองหนึ่งสามมาแล้วนะคะ โอ
ฟา
้
ด
มา
ฟา ด
โอ้ยควันควันขึ้น
ไปแล้วแม่ไปแล้ว
ควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้น้
ไปแล ว
ตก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 โอ้ไปแล้วค่ะไปแล้วตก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 
ฟา ด โอ้โห
อ่าไม้กั้นเปิดแล้วนะคะ
บายบาย
บายบายค่ะ